เอาละครับ วันนี้มาแปลกนิดหนึ่งนะครับ มาพร้อมกับในกล่องนี้นะ นี่คือกล้อง Fujifilm instax mini รุ่น 99 mini 99 นะฮะซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ออกตัวมา เปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปีที่ผ่านมานะครับ ผมได้มา ในราคามือสอง กล้อง พวกนี้คนไทยเราจะติดปากว่าเป็นกล้องโพลารอยด์นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นโพลารอยด์เป็นยี่ห้อของกล้องนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ จะเรียกโพลารอยด์ก็ได้ ของ Fujifilm เขาจะเรียกว่ากล้อง instax ก็คือใช้ฟิล์มในลักษณะนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่น mini instax mini 99 นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมี 90 mini 90 mini 70 mini 40 นะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่นที่ ไล่กันลงมานะแต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งผมได้มาในราคามือสอง ผมซื้อในราคามือสองนะครับ ราคา 24,000 ตีไป 25,000 เยนนะฮะ 25,000 เยน เรทเงินตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 25,000 เยนนะฮะ คูณกันให้เห็นเลย ประมาณ 5,500 บาท โอเค เรามาเริ่ม unbox กันเลยนะครับเนี่ยสภาพกล่องก็ใหม่นะ เป็นของใหม่ นะครับ เปิดกล่องมาเลย อาจจะกลับหัวกลับหางหน่อยก็แล้วกันนะครับนี่ฮะ ในกล่องก็จะมีอย่างนี้ ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าเป็นของใหม่ น่าจะใหม่จริงๆ เพราะว่า ใช่ฮะ เพราะว่านี่ก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ ตัวกล้องนะฮะ ตัวกล้องก็มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันกล้อง นี่ฮะ เฮ้ยวัสดุดีวัสดุดีเป็นพลาสติก แต่ว่าเป็นพลาสติกที่ดูแข็งแรงนะฮะทนทานนะครับ กล้องรุ่นนี้จะเป็นอนาล็อกนะฮะเป็นระบบ manual ที่สามารถปรับได้เป็น กล้องโพลารอยด์ที่ปรับได้เยอะนะฮะ ปรับค่าวัดแสงได้นะตั้งแสงตั้ง under over under ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ มันมีฟิลเตอร์ จะเรียกฟิลเตอร์ก็ได้ มันสามารถปรับ สีของ ภาพสีของฟิล์มที่จะออกมานะครับนี่ฮะ ในกล่องก็จะมีตัวกล้องนะครับ มีสายชาร์จ USB Type C นะครับ แล้วก็มี วิธีการใส่ฟิล์มนะครับ มีคู่มือนะฮะ คู่มือมี ก็อะไรอีก นี่ฮะ สายห้อยนะครับ ยืนยันได้เลยว่าเป็นของใหม่นะ อันนี้เป็น แบตเตอรี่ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรแล้วในกล่องไม่มีอะไรนะครับ แบตเตอรี่ เดี๋ยวดิ เปิดยังไงอ่ะ อ้าวขาด โอ้ยตายแล้ว เปิดผิดด้านขาดเลย นี่ฮะแบตเตอรี่ก็จะมี เป็นแบตเตอรี่แล้วก็เป็นที่ชาร์จในตัวนะก็ชาร์จผ่าน USB Type C นะฮะ เสียบเข้าโทรศัพท์นี่ตัวแบตเตอรี่นะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้สายนี้ต้องใช้นะเอามาคล้องมันจะได้ นี่ฮะ สายคล้องเขาให้มาเท่มากนะครับ Instax Fuji นะครับ ส่วนแบตนี่ผมไม่แน่ใจว่าเขามีไฟหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูนะฮะวิธีการใส่แบตก็ไม่ยากครับเนี่ยตรงนี้มีฝาเปิด แล้วก็ใส่ลงไปให้มันตรงขั้วนะฮะ นี่ฮะ แค่นี้เองนะครับแล้วก็ปิดฝา นี่ active แล้วนะมีไฟ ตรงนี้คือ ที่เปิดใส่ฟิล์มนะฮะ นี่ครับ มีไฟ LED ข้างใน ใจนะฮะ ผมใช้กล้องพวกโพลารอยด์พวกนี้นะฮะของ Fujifilm ผมใช้มาหลายรุ่นมากนะครับคือถ้าใครเล่นกล้องฟิล์มจะรู้ว่ามันเป็นกล้องมันจะมีระยะของเลนส์นะครับก็คือระยะ3เมตรถึง infinity ก็คือ เป็นเลนส์กะระยะนะครับถ้าใครเล่นกล้องฟิล์มรุ่นเก่าๆจะรู้นะครับ ก็คือชัดทั้งภาพเลยแล้วก็ระยะที่2ก็คือระยะ ถ่ายพวก portrait ถ่ายพวกนางแบบอะไรเงี้ยนะฮะก็ระยะ60 0.6 ถึง 3 เมตร ก็คือประมาณ60 เซนนะฮะ ไปจนถึง3 เมตรไม่เกิน3 เมตรนะครับแล้วก็ระยะ macro ก็1 ฟุตถึง30 เซนถึง60 เซนนะครับก็ระยะประมาณศอกหนึ่งนะฮะก็กะระยะกันให้ดีเวลาถ่ายนะครับเพราะว่า มันก็ทำงานค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงนะฮะ ใครที่ใช้ไปสักพักเดี๋ยวก็จะรู้นะเดี๋ยวก็จะเห็นว่ามันน่าใช้ viewfinder มันโอเคนะมันมีตรงกลางเป็นวงกลมให้เราว่า mark ตรงกลางคือจุดกึ่งกลางของเฟรมนะครับ เอาเป็นว่ารีวิวให้ดูเปิด unbox ประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตชาร์จแบตนะชาร์จแบตประมาณสัก ชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็ เดี๋ยวแบตเต็มชาร์จแบตเต็มเดี๋ยวเราจะไป test กันเพราะว่าผมมีฟิล์มอยู่ ผมซื้อฟิล์มมาไว้อยู่2ตลับนะครับ เซตนี้จะเป็น2กล่อง ฟิล์มจะมี2กล่องอยู่ในนี้นะครับก็คือ กล่องหนึ่งฟิล์มกล่องหนึ่งเนี่ยจะมี10ภาพนะครับตัวนี้ก็คือ2กล่องอยู่ในนี้ราคาที่ญี่ปุ่น ผมคำนวณดูแล้วจะตกประมาณ10กว่าบาท11 12บาทประมาณนี้นะครับฟิล์มแผ่นหนึ่งนะฮะต่อ1แผ่นแต่ผมดูรีวิวบ้านเราแล้ว บ้านเราค่อนข้างแพงนะแผ่นหนึ่งตกประมาณ30บาทก็เห็นใจนะสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่เล่นกล้องฟิล์ม โพลารอยด์นะครับก็เอาละกันนะความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับก็ขอให้สนุกกับการถ่ายภาพ ในแบบของคุณแล้วกันนะครับ เอาละครับตอนนี้ผม ชาร์จแบตเต็มแล้วนะครับชาร์จแบตเต็มแล้วสำหรับกล้องตัวนี้ Fuji Instax Mini 99 นะครับตัวนี้เป็น ระยะเลน 60 มิลนะครับ 60 มิลเป็น full frame ก็จะกว้างกว่า ธรรมดานะฮะแล้วก็ f 12.7 นะครับ ถือว่าเป็น f ที่ เยอะพอสมควรแต่กล้องพวกนี้ ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าฟิล์มที่เราใช้เนี่ย มันเป็น ISO S ฟิล์มมัน800นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ค่าของฟิล์มมันสูงอยู่แล้วตัวเลขฟิล์มมันสูงนะครับมันไม่ทำให้มีปัญหาในเรื่องของ แสงอยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญคืออย่าลืมนะผมเทียบเท่าที่ผมดูรีวิวคือ ต่อให้มัน f12 แต่ปรากฏว่ามันยังมีชัดหน้าชัดหลังให้เราเห็นอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ฟิล์มกันนะครับ ฟิล์มที่ผมซื้อมา เนี่ย ในกล่องนี้ เซตนี้จะมีสองตลับนะฮะสองตลับ เรียกเป็นตลับแล้วกันนะครับนะฮะเรียกเป็นตลับเพราะว่า ฟิล์มโพลารอยด์เนี่ย ฟิล์ม Instax เขาจะเรียกเป็นตลับเนาะตลับหนึ่งก็จะมี10แผ่นนะครับ10แผ่นเดี๋ยวเรามาแกะใส่เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมแกะ วิธีใส่ฟิล์มไม่ยากนะฮะใครก็ใส่ได้ มือใหม่มือเก่ามือสมัครเล่นมืออะไรใส่ได้หมดแหละนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ใส่ง่ายฟิล์มพวกนี้ ไม่ได้เหมือนกล้องฟิล์ม35กล้องฟิล์ม ที่เป็นกล้องใหญ่กล้องฟิล์มสมัยก่อนนะเนี่ยสังเกตง่ายๆนะในกล่องไม่มีอะไรนะเปิดมาไม่ต้องกลัวแสงเข้าแสงอะไรเพราะว่าเขาทำมาเก็บแสงอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็มันจะมี mark สีเหลืองตรงนี้นะฮะ ทีนี้เรามาเปิดกล้องนะฮะ พอเราเปิดฝากล้องออกมา มันก็จะมี มันก็จะมีในกล้องมันก็จะ mark สีเหลืองเหมือนกันนะฮะ เราแค่วางกล่องฟิล์มเนี่ยให้มันตรงกันให้ mark สีเหลืองมันอยู่กับ mark สีเหลือง เสร็จแล้วก็ ปิดเข้าไปครับ ปิดเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะดัน แผ่นกันแสง นะฮะ เป็นแผ่นสีดำๆดำอย่างนี้นะฮะ ที่อยู่ในตลับฟิล์มนะฮะนี่ฮะ นี่แสดงว่าพร้อมถ่ายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ตอนนี้ จนกว่าเราจะถ่าย ให้ครบ10ภาพ จนกว่าจะถ่ายจนหมดฟิล์มห้ามเปิดเด็ดขาด ถ้าเปิดเนี่ยฟิล์มจะเสียทันทีนะครับ แสงเข้านะฮะ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเซลฟี่ตัวเองดู เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไง ภาพแรกเดี๋ยวผมจะถ่ายมุมนี้แหละ ตรงนี้แหละ แต่ตรงนี้ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันมี รูน็อตที่ใส่ tripod ใส่ขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องเล็กขาตั้งกล้องใหญ่เราสามารถหมุนเข้าได้เป็นน็อต เกลียวน็อตที่เป็นมาตรฐานของ กล้องทุกตัวอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับมุมกล้องก่อนแล้วก็ตั้งกล้องก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ถ่ายแล้วครับนี่ฮะฟิล์มขึ้นมาแล้ว ทีนี้ เดี๋ยวเรามารอดูว่า ผลงานมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอ ให้ ประมาณ2นาทีนะฮะประมาณ2นาทีกว่าๆภาพมันก็จะค่อยๆชัดขึ้นมานะครับ ลูกเล่นเยอะฮะกล้องนี้ลองเข้าไปดูรีวิวกันได้ใน YouTube มีเยอะแยะหลายหลายเจ้าเลยที่ทำรีวิวไว้นะครับ แล้วก็เป็นกล้องที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับลองดูนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพกันครับนะฮะ เริ่มมาแล้วเห็นไหมฮะ ชัดมากเลยนะ นี่ถ่ายแสงปกติก็จะประมาณนี้นะครับนี่ฮะ สนุกกับการถ่ายภาพฟิล์มแบบ ชิวๆนะครับชิวๆโอเค เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ